ปึ๊บปึ๊บอ๋อข้างหนึ่ง
คนละคนละเกมเดียวกันอ่ะคนละเกมเดียวกัน
ยังไม่ต้องเงยก็ได้ เอามาเงย
น้ำยามีเหรอ
อยู่ในนี้แล้ว เงยนิดนึง
ไปเล่น จี ที เอ
อย่าอย่าเพิ่งเข้า
ใช่
อืมอีกข้างหนึ่งอ่ะ
อ๋อเดียวข้างเดียว
มือจอมือมือแปดจอมือแปดจอ
สองข้าง อ่ะข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อู้
ข้างเดียวบอล
เขาให้สองข้าง
โอ้ยพูดแล้วขับมึงมาว่าไม่ได้มัน
อืม
ตอบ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 
ต่อฐานช่องนี้
ขี้มูก
ใครไม่กูไม่ได้ขับ
ปึ๊บ
อยากขี้โม่เฉย ไม่พี่ขับรถ
หยดน้ำยาหกหยด
เป็นไงอยากร้องไห้ <laughs> มันต้องอย่างนี้แหละ
มันขับรถไปไหนเราไม่รู้อะ นี่นี่นี่อยู่นี่
หยดน้ำยา หนึ่งสองสาม
เจ็บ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 โดนไม่หนึ่งโดนไม่หนึ่ง ไม่เดียวเท่านั้นแหละ
ก็ปิดไว้
ข้างหน้า ดาเซีย
ปิดไว้กดชุดทดสอบอย่างระมัดระวัง
ใช่ มันไปบ้านหน้าละ ไปเมืองข้างหน้าละ
รอกี่วิ
สิบห้านาที